สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนิ่มนะคะ ก็วันนี้สำหรับใครที่เบื่อผมตรงๆเนาะ นิ่มก็เลยจะมาแนะนำเครื่องทำผมนะคะ ที่สามารถม้วนผมได้อย่างรวดเร็ว จริงๆแล้วว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ดังมาก แล้วก็เรียกว่าดังจริงๆ แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ ดังมาหลายปีแล้วล่ะ แต่นิ่มไม่เคยได้มารีวิวเลย แล้วก็ซื้อเองนะคะ นะคะ Babyliss Pro นะคะ รุ่น Mira Mira Miracurl นะคะ Miracurl ก็คือ Miracurl นั่นก็คือที่แปลว่าผมดัดนะคะ อันนี้นะ เป็นรุ่นนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาก็ดังมาตั้งนานอย่างที่นิ่มบอก แต่นิ่มไม่เคยรีวิวนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนได้ลองเห็นประสิทธิภาพของเขา แล้วก็จริงๆเดี๋ยวนี้ก็มีรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะนะ แต่ว่าเราก็ยังจะรีวิวรุ่นนี้ให้ดู เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งในดวงใจนิ่มเลยว่าใช้ดีใช้เร็ว แล้วก็สามารถม้วนผมได้อย่างรวดเร็ว หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สายของเขาเนี่ยสามารถ หมุนได้เลยอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนปรับระดับได้นะ นี่นะคะ แบบนี้นะ วิธีการใช้ก็คือง่ายมาก ก็คือเราก็แบ่งผมของเราเป็นสองช่อแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวก แล้วก็ง่ายต่อการที่เราจับช่อทั้งหมดนะคะ แล้วก็ค่อยๆแบ่งทีละช่อ ขนาดพอดีนะคะ ประมาณนี้ นี่นะ แล้วก็ เราอยากได้ระดับไหน อยากได้แค่ปลาย เราก็จับเข้าที่ปลาย เราอยากได้โคน เราก็จับเขาเข้าที่โคนนะคะ ก็ลองดูว่าเราชอบแบบไหน แต่ของนิ่มก็จริงๆนิ่มชอบแบบดัดเยอะๆหน่อยนะคะ ก็จะเอาเข้ามาลึกหน่อย วิธีการใช้คือแค่เนี้ย เห็นไหม ง่ายไหม แล้วก็รอนะคะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม คือแบบเราก็จะได้ลอนมาแล้วค่ะ แต่ว่าร้อนนะ ก็ต้องระวังนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูช่ออื่นแล้วกัน ช่อนี้ร้อน เราดูช่อที่เห็นชัดๆนะ ถ้าผมเราช่อใหญ่ไปบางทีเขาก็จะมีเสียงผิดปกตินะคะ แล้วก็ไม่สามารถจะดูดเข้าไปได้นะคะ ก็คือนั่นก็คือช่อจะใหญ่เกินไปนะคะ แต่ถ้าช่อที่พอดีเขาก็จะมีเสียงแล้วก็ตืดตืดตืดแล้วก็ปล่อยลงมาแบบนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วเราก็ทำ ส่วนถัดไปนะ แต่ต้องระวังมือนิดนึงนะคะ เพราะผมที่ออกมาก็คือจะร้อนอยู่นะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเวลาเราทำช่อแล้วใหญ่เกินไปอ่ะ เขาก็ไม่สามารถดูดเข้าไปได้ เราก็ต้องเอาออกมานะคะ ออกมาแล้วก็แบ่งช่อใหม่ให้เล็กลงนะ แล้วก็ดูช่อเนี่ยนะคะ ว่าส่วนไหนที่เรายังไม่ได้ทำนะ เนี่ยนะคะ อย่างที่นิ่มบอกคือ ถ้าเราแบ่งผมไม่ค่อยพอดีหรือว่าผมมีการพันกันนะคะ ก็คือเขาไม่สามารถดึงเข้าไปในเครื่องได้นะ เราก็ต้องมาสางผมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็ม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบให้ผมมีความแบบเคิร์ลๆนะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเขานะคะ แต่ใครที่อยากจะให้มันดูแบบเป็นลุคธรรมชาติหน่อยนะคะ ดูแบบไม่ไม่ตั้งใจม้วนน่ะ ก็รอให้เขาแห้งเสร็จแล้วก็สางผมนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะ เห็นไหม อ่าก็จะได้ผมลอนๆ ผมดัดๆแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบแบบนี้เนาะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับผม Miracurl นะคะ จาก Babyliss นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันนะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เขาจะได้ความ Miracurl แบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็น finish look ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ Babyliss เนี่ยนะคะ Miracurl นะคะ อันนี้นะ ก็หวังว่าจะเป็นอีก item หนึ่งที่ช่วยให้ทุกคนทำผมได้ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาเป็น item โปรดสำหรับนิ่มเลยก็ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ